ต้อ่าสาม่อยใช่ต้องว่าสามค่อยใช่ตายตายตายโอ้ยจะร้อนด้วยเอาแตแก้วยร้อนด้วยหาแต่ตายก็มาาไสก็มาตายไปทั้งสอง

I don't know.

I